คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้อาจมีคำหยาบและการสปอยนะครับ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรให้ผู้ปกครองแนะนำครับผม
โย อยู่นานเกิน4 ปีแล้วนะลุงตู่ ฮะ โย ไม่เจอกัน4 ปีแล้วนะไรเนอร์ ฮะ ไม่จริงนะ นายคือ พี่เสด็จ ฉันไม่ใช่พีเสดิร์ดแต่ฉันคือเอเลน เพื่อนสมัยเด็กของนายนะไรเนอร์ นี่ไรเนอร์ นายได้ยินเสียงอะไรไหม นั่งก่อนสิไรเนอร์ นี่ไรเนอร์ นายช่วยตอบฉันหน่อยสิ ทำไมวันนั้นแม่ฉันถึงต้องถูกไททันกินด้วย
คือ เฮ้ย ควันอะไรวะ เอเลนมึงสายเขียวหรือเปล่าวะเนี่ย
Smoke weed every day. ฉันขอโทษเอเลน ที่แม่นายถูกไททันกินอ่ะ มันเป็นเพราะฉัน ที่จริงแล้วน่ะ พวกเราจะยกเลิกภารกิจตั้งแต่ไททันกรามถูกกินเข้าไปแล้ว แต่ฉันเป็นคน บอกให้พวกนั้นทำภารกิจต่อ ทุกอย่างมันเป็นความผิดของฉันเอเลน ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ โกเบนัสไซ ลุกขึ้นมาสิไลเนอร์ นายเองก็เหมือนกับฉันนะ
เอ๊ะ